สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถบดถนนนะคะ จะเป็นหน้าเหล็กหลังยางไซส์ สองจุดห้า ตันนะคะ ตัวนี้จะเป็น SAKAI รุ่น TW สามห้าศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นรุ่นค่อนใหม่เลย เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นเอ่อเครื่อง อีซูซุ สามสูบนะคะ ระบบเดินสั่น ระบบไฟ ระบบน้ำนะคะ น้ำฉีด ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะลงเป็นเอ่อเครื่องสามสูบนะคะ แล้วก็เป็นขับสองเพลานะคะ สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ สวยเดิมเลย ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ